ครับ
ครับขอบคุณครับ ต่อไป รัฐบาลเสนอ คุณสิริพงษ์อังสกุลเกียรติครับเชิญครับ ภายในเวลานะครับภายในเวลาที่มีอยู่ครับ
กับเรียน กับเรียนท่านประธานที่เคารพ กับผมนายสิริพงษ์อังคสกุลเกียรติสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดศรีสะเกษ พรรคภูมิใจไทยในฐานะสมาชิกรัฐสภา ท่านประธานครับ ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณ ท่านผู้เสนอร่าง รัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรเพิ่มเติมมาเป็นร่างที่เจ็ดก็คือจากที่เราเรียกกันว่า ไอลอ นะครับ ก็ต้องขอบคุณที่ท่านมีความเป็นห่วง ในสถานการณ์บ้านเมือง ขอบคุณที่ท่านอยากจะเห็น สังคมไทย ไปได้ไกลและก็ดีกว่านี้ ผมได้เห็นการที่ท่าน ทำงานหนักหลายเวทีนะครับเพราะตอนที่ผมเป็นกรรมาธิการรับฟังผมก็ได้มีโอกาส ไปสังเกตการณ์ก็เห็นครับว่า ท่านมีการ มาขอเสนอขอให้ประชาชนเนี่ยเสนอชื่อร่วมกับท่าน ก็ต้องขอขอบคุณและก็ขอชื่นชม ผมอ่าน ในร่างของท่าน ดูหลักการดูเหตุผลของท่าน มีหลายประเด็นครับที่ผมเห็นด้วย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องความเท่าเทียม ในกติกา ที่ต้องการจะสะท้อนถึงเจตจำนง ของประชาชน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องขององค์กรอิสระ ที่ ท่านยังคลางแคลงใจที่ประชาชนยังคลางแคลงใจสิ่งเหล่านี้เรารับรู้ได้ ในสังคมที่เขามีการพูดถึงกันโดยทั่วไป แต่อย่างไรก็ดีครับ ผมก็ยังต้องมี ข้อสังเกต ต้องมีข้อสังเกตแล้วก็ข้อท้วงติงในร่างนี้ ก็ต้องยอมรับ ยอมรับกันตรงๆนะครับ ว่า ร่างเนี่ย มันก็ค่อนข้างจะสุดทางเกินไป อย่างเช่นองค์กรอิสระเนี่ย ผมก็ยกตัวอย่าง วันนี้ เราอยากให้ยกเลิก อยากให้มีการเลือกตั้งใหม่ คำถามก็คือหากเราทำกันในวันนี้หลังจากที่รับร่างของท่านแล้วประกาศว่ายกเลิกเลย แล้วต่อมาเนี่ยเกิดสมมุติท่านนายก ลาออกหรือยุบสภา กกต.ไม่มีเนี่ย เราจะไปยังไงกันต่อครับ เราก็อาจจะไปลำบากนะครับ หรือกระทั่งปปช.สตง.เหล่านี้ที่คดีเขาค้างอยู่ และคนเขาก็รอให้พิจารณาเนี่ย เราไปเสียเวลากับกระบวนการเหล่านี้ มันจะเป็นอย่างไรเพราะท่านอย่าลืมว่ากระบวนการในการร่าง มันก็ใช้เวลาอีกระยะเวลาหนึ่งพอสมควร แต่อย่างไรก็ดีครับ สิ่งเหล่านี้สามารถทำได้ไหม ทำได้ครับ วันนี้ร่างไม่ว่าจะเป็นของรัฐบาลหรือของฝ่ายค้าน เปิดโอกาสครับ เปิดโอกาสให้ข้อเรียกร้องของท่านทุกข้อ สามารถแก้ไขได้ โดยชั้นสสร ใช่ไหมครับเห็นเหมือนกัน เห็นเหมือนกันว่ามันสามารถแก้ไขได้โดยชั้นสสร แต่วิธีการการมาซึ่งสสรนั้นมันจะมาจากไหนตัวนี้ผมเชื่อว่าการมาธิการที่เขาจะรับ ไปวาระสองเนี่ยมันยังสามารถพูดคุยกันได้ แต่อย่างหนึ่งครับ ที่ผมมีความไม่สบายใจมาก นั่นก็คือผมไปดูในเว็บไซต์ของท่าน ท่านกรุณาทำบทสรุปมา ถึงข้อเสนอของท่านสิบเอ็ดข้อ ชัดเจนทุกประเด็นครับ ไม่ชัดเจนประเด็นเดียว คือประเด็นสุดท้าย ประเด็นสุดท้ายที่ท่านบอกว่า ให้ร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ ให้ให้ร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่เนี่ยได้ทุกหมวดและทุกมาตรา ท่านไม่ได้พูดผิดครับ ท่านพูดถูกต้อง รัฐธรรมนูญที่ท่านร่างเสนอมาท่านเปิดโอกาสให้ร่างหมวดใหม่ได้ทุกมาตรา แต่ การที่ท่านพูด ที่ถูกต้องนี้ในมุมมองของท่านแต่มันเว้นสาระสำคัญของร่างที่รัฐบาลและฝ่ายค้านยื่น ร่างรัฐธรรมนูญที่ฝ่ายค้านและรัฐบาลเสนอร่วมกันเสนอไม่ใช่เสนอร่วมกันครับเสนอในลักษณะใกล้เคียงกันในร่างที่หนึ่งร่างที่สองนั้นเนี่ย เราเสนอชัดเจนครับว่าแก้ไขได้ทุกมาตรายกเว้น หมวดหนึ่งและหมวดสอง ยกเว้นหมวดหนึ่งและหมวดสองนะครับซึ่งสำหรับผมผมถือว่านี่คือสาระสำคัญ ฉะนั้น ท่านอาจจะไม่ได้มีเจตนาครับ แต่คนอ่านเขาสามารถตีความได้การที่ท่านบอกว่าแก้ได้ทุกมาตราแต่เว้นตรงสาระสำคัญที่ร่างที่รัฐบาลและฝ่ายค้านยื่นนั้นน่ะ มันมีเจตนาใด ต้องเรียนท่านด้วยความเคารพนะครับ สถานการณ์ตอนนี้อยู่ในช่วงที่ล่อแหลมมาก ผมเชื่อว่าทุกๆท่านในห้องนี้ รับรู้ข้อมูลข่าวสารไม่ได้น้อยกว่ากันครับ เราเห็นสิ่งที่มันเกิดขึ้น วันนี้สิ่งหนึ่ง ที่สังคมภายนอกเขาพูดกัน เถียงกันระหว่างการปฏิรูปกับการล้มล้าง และเขาก็บอกว่าการปฏิรูปไม่เท่ากับการล้มล้างเข้าใจครับ ไม่ใช่ไม่เข้าใจและผมก็คิดว่าการปฏิรูปไม่เท่ากับการล้มล้าง แต่การปฏิรูปต้องเกิดขึ้นด้วยความเคารพ เพราะเรากำลังพูดถึงสถาบัน ที่เป็นสถาบันที่ประชาชน คนไทยเคารพสูงสุด ฉะนั้นวันนี้ก็ต้องฝากท่านนะครับ จุดยืนของพรรคภูมิใจไทยเราชัดเจน ในเรื่องของการปกป้องสถาบัน ประเด็นใดที่ท่านคิดว่าเป็นสาระสำคัญท่านเขียนมา เรารับพิจารณาตามนั้น แต่ประเด็นใดที่เราคิดว่าเป็นสาระสำคัญ แต่ท่าน ทำเป็นปลายเปิดมา เราไม่อาจ จะมั่นใจได้ ว่าจะไม่ขัดต่อหลักการของเรา ผมก็ต้องฝากถามถึงท่านสมาชิก ทุกท่านด้วยนะครับที่ยื่น ร่างที่หนึ่งและร่างที่สอง ที่หลักการสำคัญในการยื่นร่างของท่านนั้นเนี่ย มันชัดเจน ว่า มีการแก้ไขรัฐธรรมนูญโดยไม่แก้ไขในหมวดหนึ่งและหมวดสอง การที่เรารับร่าง ที่แก้ไขในหมวดหนึ่งและหมวดสองได้นั้นเนี่ย ขัดต่อหลักการเดิมที่เราได้ยื่นไปหรือไม่ ท่านประธานครับ วันนี้เราอยู่ในช่วงเปลี่ยนผ่านครับ ลูกหลานของเรา อยากจะสร้าง บ้านหลังใหม่ ที่สวยกว่าโอ่อ่ากว่า แอร์เย็นกว่าตามความเชื่อของเขา คำถามก็คือวันนี้เรากลับไปถามคนที่บ้านครับ ไปถามคนรุ่นพ่อรุ่นแม่ ที่เขาอาจจะเคยนอน ฟูกบางๆ อาจจะเคยนอนพัดลม อาจจะนอนกลางมุ้ง ว่าถ้าลูกสร้างบ้านหลังใหม่ติดแอร์เย็น พ่อแม่ อยากจะมานอนกับลูกไหม หน้าที่ของเรา คือวันนี้ในสถานการณ์ที่มันล่อแหลมเช่นนี้ เราจะทำอย่างไร เราจะพาสังคมไทยเดินหน้า ไปได้ด้วยกัน คนทุกเจเนอเรชัน สามารถอยู่ร่วมกันได้ คนรุ่นใหม่ไม่อึดอัดนัก คนรุ่นเก่าสามารถอยู่กับความฝันอยู่กับความเชื่ออยู่กับความศรัทธาของเขาได้ วันนี้ เรากำลังใช้สติครับ พวกผมกำลังใช้สามัญสำนึก ของความเป็นผู้แทนราษฎร ในการพิจารณา ร่างนี้ ต้องขอเรียนครับ ไม่ว่าร่างของท่าน จะผ่านหรือไม่ผ่านก็ตาม ไม่ได้แปลว่า เจตนารมณ์ของท่าน ตกไปนะครับ หลายอย่างที่เราเห็นร่วมกัน ในการรับร่างหนึ่งและร่างสอง ยังสามารถ ที่จะไปพูดคุยต่อยอดขยายผล ในการตั้งสสรได้ ความฝันของท่าน ไม่ได้หายไปไหนครับ แต่ความฝันของเราทุกๆคน ความฝันของมนุษย์ทุกคนบนโลกนี้ ไม่ใช่ว่าเราฝันยังไงเราได้อย่างฝันหมด มันอาจจะต้องใช้เวลาของมัน มันอาจจะต้อง เป็นการทำความฝันที่สังคมเดินหน้าไปได้ร่วมกันนะครับขอบคุณครับท่านประธานครับ
ครับขอบคุณครับ ต่อไปก็จะเป็นวาระของผู้ชี้แจงนะครับเชิญนะครับ